สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะสอนการเพิ่มสินค้าแบบมีคุณสมบัติครับ ให้เข้าไปที่เมนูจัดการสินค้า จากนั้นเลือกหัวข้อจัดการสินค้า จากนั้นให้กดปุ่มเพิ่มสินค้า และกรอกชื่อสินค้าลงไปครับ ในช่องหมวดหมู่สินค้าให้เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการ ในส่วนนี้ต้องมีการสร้างหมวดหมู่สินค้าไว้ก่อนนะครับ หากไม่ต้องการให้เลือกที่ไม่มีหมวดหมู่ ในช่องรหัสสินค้า ช่องนี้สามารถกรอกเอง หรือจะใช้แบบอัตโนมัติก็ได้ครับ และให้กรอกหน่วยของสินค้า จากนั้นให้เขียนคำอธิบายสินค้าครับ รูปภาพสินค้าควรมีขนาด 500 x 380 หรือ 750 x 570 พิกเซลครับ แนะนำให้ใช้รูปภาพไฟล์ WebP ครับ จะทำให้เว็บไซต์โหลดเร็วขึ้น สำหรับระบบ Mac OS หากเปิดเว็บไซต์ด้วย Safari จะรองรับ Mac OS Big Sur ขึ้นไปครับ หากสินค้ามีไฟล์ให้ดาวน์โหลด ให้แนบไฟล์ PDF ครับ จากนั้นให้กดปุ่มถัดไป ไม่ได้ใช้งานในส่วนตัวเลือก ให้กดปุ่มถัดไป ในส่วนคุณสมบัติต้องเพิ่มคุณสมบัติไว้ก่อนนะครับ ดูได้จากวิดีโอสอนตั้งค่าคุณสมบัติของสินค้า จากนั้นให้เลือกคุณสมบัติของสินค้าที่ต้องการครับ เมื่อเลือกแล้วจะแสดงตัวเลือกคุณสมบัติออกมา หากไม่ต้องการใช้งานตัวเลือกใด ก็สามารถลบออกได้ครับ จากนั้นให้กดปุ่มถัดไป หากทุกคุณสมบัติมีน้ำหนักและราคาที่เท่ากัน ในส่วนนี้ให้ใส่น้ำหนักสินค้าหน่วยเป็นกิโลกรัม เพื่อใช้ในการคำนวณค่าจัดส่ง ในกรณีที่คิดค่าจัดส่งตามน้ำหนักสินค้า และตั้งราคาสินค้าหน่วยเป็นบาทครับ เมื่อเสร็จแล้วให้กดปุ่มบวกครับ หากคุณสมบัติมีน้ำหนักและราคาสินค้าที่แตกต่างกัน ให้เลือกทีละตัวเลือกเพื่อใส่น้ำหนักและราคาสินค้าครับ หากต้องการเปลี่ยนภาพสินค้า ให้กดภาพสินค้าที่ต้องการเปลี่ยนในแต่ละตัวเลือก จากนั้นให้กดปุ่มบันทึกข้อมูล หากไม่ต้องการแสดงสินค้ารายการนี้ในหน้าเว็บไซต์ ให้กดปุ่มปิดใช้งานในช่องสถานะ เพื่อใช้เฉพาะระบบเสนอราคา จากนั้นให้กดปุ่มเครื่องมือ แล้วเลือกหัวข้อลิงก์เพื่อติดลิงก์ไปยังหน้าข้อมูล หรือรายละเอียดของสินค้ารายการนี้ ในส่วนนี้ต้องสร้างหน้าไว้ก่อนนะครับ หากไม่มีให้เลือกไม่มีลิงก์ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการเพิ่มสินค้าแบบมีคุณสมบัติแล้วครับ